ที่ปราสาทองค์เล็กด้านทิศใต้ของปรางค์สองพี่น้อง มีทับหลังสลักรูปอุมามเหศวรจากหินทราย ประดับอยู่เหนือกรอบประตูทางเข้า เป็นภาพพระอิศวรอุ้มพระอุมาทรงโคบนแท่นบัลลังก์ ใต้แท่นเป็นรูปหน้าการตวัดมือ จับเศียรพญาอนันตนาคราช ลักษณะเศียรเป็นศิลปะแบบนครวัด ในขณะที่รูปแบบโดยรวมเป็นศิลปะแบบบาปวน จากการขุดแต่งบริเวณทางเดินรูปกากบาท ด้านหน้าปรางค์สองพี่น้อง ที่เชื่อมต่อกับทางเดินโบราณ พบประติมากรรมรูปพระสุริยเทพ เทพแห่งแสงสว่างและความอบอุ่น ลักษณะเป็นรูปบุรุษยืน พระพักตร์อวบอ้วน มีเครา สวมหมวกทรงกระบอกประดับลายใบไม้ สวมกุณฑลและกรองสอ นับเป็นหลักฐานที่สะท้อนความเชื่อในศาสนาฮินดู ที่เคารพพระอาทิตย์ หรือสุริยเทพ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย